เรื่องเล่าพักใจ วันนี้เสนอบทความเรื่อง ศพที่เห็นใช้เป็นครู ศพที่เห็นเป็นตัวอย่าง ต่างครูสอน กายทอดนอนในโลงไม้ รอไปเผา วันข้างหน้าไม่ช้ามาถึงเรา กลายเป็นเถ้าธุลีผงพลีไป มรณภัย ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใด ในทางพุทธศาสนาได้แสดงเหตุของความตายไว้4ประการคือ 1. การตายเพราะสิ้นอายุ อายุไขมรณะ เหมือนกับดวงประทีปดับลง เพราะไส้หมด ตามหลักทางพุทธศาสนา เชื่อว่า ปัจจุบันอายุไขของมนุษย์มีได้ถึง 75 ปี แต่บางคนอยู่เลยอายุไข 2. การตายเพราะสิ้นกรรม กรรมมักไขมรณะ กรรมในที่นี้หมายเอาเฉพาะกรรมที่ส่งผลมาให้เกิดเป็นมนุษย์ และอุปถัมภ์กรรมที่คอยส่งเสริมให้ชีวิตตั้งอยู่ และดับลงได้ การดับลงเปรียบได้กับประทีปดับ เพราะน้ำมันหมด 3. การตายเพราะทั้งสิ้นอายุไขและสิ้นกรรม อุพยักไขมรณะ เปรียบเหมือนกับประทีปดับ เพราะทั้งไส้และน้ำมันหมดลงพร้อมกัน 4. การตายเพราะกรรมที่เป็นบาปอกุศลนี้ ได้ทำในอดีตเข้าไปตัดรอน อุปัจเฉทกมรณะ ได้แก่ การตายเพราะประสบอุบัติเหตุต่างๆ ทำให้ชีวิตจบลงก่อนถึงวัยอันควร เหมือนดวงประทีปดับลง ทั้งที่ไส้และน้ำมันยังคงมีอยู่ แต่ลมพัดทำให้ดับไปเองฉันนั้น ไม่ว่าจะเป็นการตายประเภทใดก็ตาม ความตายย่อมเป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ สิ่งที่ไม่ปรารถนาของปกติชนผู้ใดเลย แต่ก็เป็นสิ่งที่มิอาจต้านทานได้ ทั้งยังเป็นสิ่งที่บุคคลรู้ล่วงหน้าไม่ได้ กล่าวคือ เราจะตายเมื่อใด วัยใดของชีวิต เราจะตายด้วยเหตุใด จะตายเพราะโรค หรือจะตายเพราะอุบัติเหตุ เราจะตายลงณที่ใด จะตายในน้ำ ตายกลางถนนหนทาง ตายกลางอากาศ กลางกองเพลิง สถานที่ทอดทิ้งร่างกาย เมื่อชีวิตหาไม่แล้ว หรือเมื่อตายแล้วจะไปเกิดเป็นอะไร ก็จะเป็นสิ่งที่จะรู้ล่วงหน้ามิได้ เพราะคติของสัตว์เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา แต่หลายคนก็พยายามลืมสัจธรรม โดยนึกเสมอว่า ใครจะตายไปก็ไม่สำคัญ เรายังไม่ตาย และอีกนานกว่าเราจะตาย จึงไม่ควรนึกถึงความตายที่ยังมาไม่ถึง เพราะจะทำให้เราหวาดกลัวโดยเปล่าประโยชน์ ความคิดดังกล่าวนับว่าเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง ทำให้เกิดความประมาท ไม่มีการเตรียมใจ เตรียมรับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ย่อมเกิดความสะดุ้ง หวาดกลัวเมื่อภัยมาถึง เพราะความตายเกิดขึ้นกับทุกคนและทุกเวลา เหตุที่ชีวิตของตนเป็นสมบัติที่รักยิ่งกว่าสมบัติอื่นใดในโลก เมื่อเงาของมัจจุราชที่ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว ปราศจากสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้า ผู้ที่ไม่เคยฝึกสมาธิ ย่อมหวาดกลัว ตกใจกลัว ระลึกถึงอะไรไม่ได้ ทานที่เคยบริจาค ศีลที่เคยรักษา ก็ระลึกไม่ได้ ในบรรยากาศแห่งความมืดมนของมนุษยู อันเป็นช่วงเวลาวิกฤตของชีวิตนั้น ย่อมมีเพียงจิตใจที่สงบมั่นคง ที่ฝึกฝนมาดีแล้วเท่านั้น จะเป็นสรณะที่พึ่งอันแท้จริง การปรารภถึงความตายจึงไม่ใช่สิ่งอัปมงคล แต่ช่วยให้เกิดการทบทวนสัจธรรมแห่งชีวิต ว่าผู้มียศมาก มีทรัพย์มาก มีพละกำลังมาก มีปัญญามาก ก็ต้องตาย แม้พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงคุณวุฒิอันประเสริฐ ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน ก็ยังต้องดับขันธ์ปรินิพพาน แต่พระพุทธองค์และพระอรหันต์ทั้งหลาย พ้นแล้วจากมรณะภัยโดยเด็ดขาด ส่วนปุถุชนที่ยังมีกิเลส ไม่ว่าจะเกิดในโลกไหน ไม่มีที่ใดปลอดภัยจากมัจจุราช แม้จะกลัวความตายหรือไม่ก็ตาม ปุถุชนผู้ที่ยังมีกิเลส ยังต้องตายกันอีกนับครั้งไม่ถ้วน ตราบที่กรรมและกิเลสยังทำให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ วันเกิดเป็นของคู่กับวันตาย อย่างไม่อาจหลบเลี่ยงได้ ดังข้อความในติงสมัตตสูตร กล่าวว่า ปุถุชนผู้ยังมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ยังต้องท่องเที่ยว เวียนตาย เวียนเกิด ในสังสารวัฏ ความตายจึงไม่ใช่จุดจบของปัญหาทั้งหลาย ปุถุชนย่อมมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว พร้อมที่จะให้ผล นำไปสู่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่มีความสุขหรือทุกข์กว่าเดิม พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นับเป็นส่วนน้อย เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่พอใจในการทำบาปอกุศลมากกว่าบุญกุศล จึงไปเกิดในอบายภูมิมากกว่าสุคติภูมิ เวลาของชีวิตเหลือน้อยลงทุกวัน จงเลือกเอาสร้างความดีจะมีความสุขภายหน้า สร้างความชั่ว จะมีความทุกข์ภายหน้า ถ้าจะเปรียบชีวิต ว่าเป็นเหมือนการเดินทาง นักเดินทางที่ฉลาดรอบรู้ ย่อมไม่ลืมเตรียมเสบียงและเข็มทิศ ติดตัวไปก่อนออกเดินทาง เสบียงที่ประเสริฐที่สุดสำหรับทุกคน ที่ต้องจากโลกนี้ไป ในวันใดก็วันหนึ่ง คือบุญกุศล ดังพุทธพจน์ที่ตรัสไว้ว่า บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกในโลกหน้า แต่บุญธรรมดาก็ไม่อาจช่วยให้พ้นจากมรณะภัยได้ นอกจากทำบุญพิเศษ ที่สามารถทำลายอวิชชาตัณหา อุปทานอันได้แก่ การเจริญศีลสมาธิปัญญา หรือมรรคมีองค์แปด อันเป็นพุทธมรดก ที่ชาวพุทธทุกคนควรใฝ่ใจศึกษา และปฏิบัติอันเป็นการสร้างวินัย สร้างวิสัยปัจจัย เพื่อให้พ้นจากมรณะภัย ในอนาคตกาล สำหรับท่าน ที่ยังไม่มีโอกาสเจริญมรรคมีองค์แปด ในชีวิตนี้ก็อย่าเพิ่งสิ้นหวัง ควรเร่งสร้างทรัพย์ภายใน พื้นฐานสำคัญของการปฏิบัติธรรม คือศรัทธา ความเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ศีล งดเว้นชั่ว สุตะ ความรู้ที่ให้จากการอ่าน การฟัง เพื่อส่งเสริมปัญญาที่รู้เท่าทันชีวิตตามความเป็นจริง รู้อริยสัจ จาคะ การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน แต่สละให้เพื่อละกิเลส โลภ โกรธ หลง สามารถละวางความยึดติดในลาภ ยศ สุข สรรเสริญ เพื่อเป็นบุญบารมี นำไปสู่การปฏิบัติธรรม อันเป็นเหตุให้พ้นจากมรณะภัยในอนาคตกาล ผู้ใดประพฤติธรรม ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้ว สามารถข้ามแดนมนุษยูที่ข้ามได้แสนยาก